สวัสดีค่ะ ดิฉันนักศึกษาแพทย์บุษยมาศภูลโชคเลยพรนักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ หก วันนี้จะมานำเสนอวิธีการ rapid sequence intubation ค่ะ คือการใส่ tube โดยการให้ยา induction ตามด้วย muscle relaxant ค่ะ ใน setting ของ E R นั้นผู้ป่วยไม่ได้รับการ N P O มาก่อน ซึ่งทำให้เกิด risk ในการ aspiration การทำวิธีนี้ก็จะช่วยลด risk aspiration แล้วก็ลด airway trauma ได้ค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วย เจ็ด P P แรกก็คือ preparation preparation ประกอบด้วย soap me และ lemon lemon คือการประเมิน difficult airway ของผู้ป่วย L look externally E evaluation สามสามสอง M Mallampati classification O obstruction or obesity N neck mobility and soap me ก็คือการเตรียมอุปกรณ์ S suction O oxygen A airway equipment P คือ pharmacological M คือ monitoring ต่างๆ E ก็คือ equipment ที่ช่วยในการใส่ tube ได้แก่ video laryngoscope ค่ะ P ที่ สอง ก็คือ pre-oxygenation คือการทำให้ออกซิเจนอยู่ในปอดให้ได้นานที่สุดเพื่อลด hypoxia แล้วก็ hypoxic encephalopathy ค่ะ ก็จะประกอบด้วย สอง วิธีก็คือการให้ผู้ป่วยดมออกซิเจน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นาน สาม นาที และอีกวิธีหนึ่งก็คือให้ผู้ป่วยดมออกซิเจน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นาน สี่ถึงแปด vital capacity vest นะคะ with non rebreathing mask with reservoir bag ค่ะ P ที่ สาม pre-treatment ก็คือการให้ยาเพื่อลด sympathetic reflex ของผู้ป่วยลด secretion ต่างๆ ยาที่นิยมใช้ก็ได้แก่ fentanyl แล้วก็ atropine atropine ก็จะให้ในกลุ่มผู้ป่วยเด็ก หรือว่ากลุ่มผู้ป่วยเด็กที่ bradycardia ต่อไปจะให้เฟนตานิลเพื่อลดแก้ปวดค่ะ P ที่ สี่ paralytic and induction อันดับแรกก็ต้องให้ผู้ป่วยหลับก่อนนะคะ ก็โดยการให้ induction ยาก็คือที่ใช้ก็จะมี etomidate propofol แล้วก็เคตามีนค่ะ etomidate ก็จะให้ในกลุ่มผู้ป่วยที่ต้องการ neutralize blood pressure ได้แก่กลุ่ม septic shock หรือว่ากลุ่ม hypotension propofol ก็จะให้ในกลุ่มผู้ป่วยที่มีภาวะ hypertension เพื่อหวังฤทธิ์ hypotension จากยา แล้วก็เคตามีนนะคะเราก็จะให้ในผู้ป่วยที่มีกลุ่ม airway disease เช่น C O P D asthma เพื่อหวังฤทธิ์ bronchodilator ค่ะ ยาที่ใช้ในการ paralytic นะคะทำให้ว่า muscle relaxant ก็ได้แก่ยา succinylcholine ค่ะ ข้อดีก็คือออกฤทธิ์สั้น แล้วก็ duration สั้นนะคะ แต่ข้อห้ามนั่นก็คือ malignant hyperthermia ค่ะ หรือว่า hyper K ในกลุ่มผู้ป่วยที่ burn ว่า rhabdomyolysis นั้นเราก็จะใช้อีกกลุ่มหนึ่งแทนก็คือกลุ่ม non depolarizing agent นะคะ ได้แก่ rocuronium ค่ะ เราก็จะมาจัดท่าผู้ป่วยค่ะ ก็คือ positioning ก็คือการใช้ท่า sniff position ก็คือ flex neck extend head นะคะ ส่วนในผู้ป่วยที่อ้วนนั้นก็จะจัดให้ผู้ป่วยอยู่ในท่า lamp position ก็คือการ รองศีรษะผู้ป่วยให้ตำแหน่ง tragus นะคะ อยู่ในระดับ sternum ของผู้ป่วยค่ะ ต่อไปเป็นการ placement of tube นะคะ การใส่ tube ที่ดีนั้นจำเป็นที่จะต้องเห็น vocal cord ด้วยตาเปล่านะคะ โดยเราก็จะนิยมใช้อุปกรณ์ direct laryngoscope เพื่อให้เห็น vocal cord และใส่ tube ใช่ไหมคะ แต่ในปัจจุบันในยุคโควิด สิบเก้า นะคะ มีการใช้ตัวช่วยก็คือ video laryngoscope นะคะ ซึ่งจะทำให้เห็น vocal cord ที่ชัดเจนขึ้นนะคะ ค่ะ ก็ดิฉันก็ได้รับการฝึกฝนแล้วก็มีความสามารถในการใช้ video laryngoscope นะคะ นี่นะคะ ก็ทำการใส่ tube นะ อ่านะคะ ก็จะใส่ tube เหมือนปกติเลย โอเค นี่นะคะ เราก็ใช้ตัวช่วยนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ก็หลังจากใส่ tube แล้ว ก็จะอยู่ในขั้นตอนของ post intubation management นะคะ เราก็จะทำการฟังปอดนะคะ โดยการเริ่มฟังจาก epigastrium นะคะ upper lung lower lung แล้วก็ติด end-tidal ซี โอ ทู นะคะ แล้วก็ chest X-ray เพื่อเช็คตำแหน่งของ tube ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับ rapid sequence intubation นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ